หวานมากทุกคนดูดิ มีปลายมนๆตรงนี้ด้วย แล้วข้างบนก็โอเคเลยเข้ากับหน้าพอดีเลย อาจจะเป็นปลายจมูกก็คือพุ่งมาก แล้วก็มีสันจมูกแล้ว ดูเป็นธรรมชาติสุดๆเลย อืม สวัสดีค่ะทุกคนมิมี่นะคะ วันนี้ก็จะมาทำจมูกค่ะทุกคน เป็นจมูกแท่งแรกในชีวิตเลย ได้ดูรีวิวมาจากหลายที่เลยค่ะ แบบทั้ง Facebook Instagram แล้วก็มีเพื่อนแนะนำมาด้วยแบบทั้งพี่ไข่มุกมูหลานเฟย์ค่ะ ก็เห็นว่าทุกคนมาทำที่นี่หมดเลย แล้วแบบทรงจมูกเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ตัวเราเองก็เลยอยากจะมาทำจมูกเหมือนกัน แล้วก็ปัญหาของเราที่เห็นก็คือตรงเนี้ยค่ะ ไม่ค่อยมีดั้งเท่าไหร่ เวลาถ่ายรูปลง Instagram หรือแบบถ่ายงานอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยเห็นนะคะ ตรงเนี้ยคือจมูกจะหายไปเลย ก็รู้สึกว่าถ้าการมาทำจมูกครั้งนี้มันจะทำให้หน้าเราแบบดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็น่าจะสวยกว่านี้ค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็คิดว่าจะเอาทรงไหนดีค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าแบบไม่เคยผ่าตัดเลยอันนี้เป็นครั้งแรกเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง ก็อยากจะได้ทรงแบบละมุนละมุนน่ารักเกาหลีเกาหลีค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมค่ะ อยากผ่าเร็วๆแล้ว <laughs> ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าขั้นตอนการผ่าตัดเนี่ยเป็นยังไง พอคุยกับคุณหมอแล้วทรงจมูกที่เราได้เนี่ยออกมาเป็นแบบไหน เราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เตรียมตัวเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คลีนหน้าเรียบร้อยหน้าสดมาก แล้วก็เดี๋ยวจะคุยกับคุณหมออีกทีค่ะว่าจมูกของเราเนี่ยจะเป็นรูปแบบไหน เดี๋ยวจะต้องเตรียมตัวไปผ่าตัดแล้วแหละค่ะทุกคน <laughs> ตื่นเต้นมากเลย
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะปรับช่วง slope เนาะ คือตอนนี้จะรู้สึกว่าบริเวณ slope ตรงนี้มันจะดูเตี้ยๆไปหน่อย เวลามองหน้าตรงจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่นะคะ หมอก็จะปรับ slope ช่วงนี้ขึ้นมาเนาะ ให้มันรับกันกับโครงหน้าค่ะ แล้วก็ปลายจมูกเราจะใส่เนื้อก้นกบช่วย เพื่อเน้นให้ปลายเนี่ยมันพุ่งขึ้นแล้วก็ดูหวานละมุน วันนี้เราก็จะทำการเสริมตะไบแล้วก็แต่งปลายด้วยเนื้อเยื่อก้นกบค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้ได้จมูกใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องรอแล้วก็ให้มันยุบกว่านี้ค่ะ น่าจะเข้าที่ขึ้นแล้วก็อาจจะใช้เวลานิดนึงยังไงเดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ทุกคนดูแน่นอนว่าจมูกเราจะเป็นยังไง คิดว่าสวยแน่นอนค่ะ
ระหว่างทำเป็นไงบ้าง
หนูกลัวไปหน่อย <laughs> หนูตื่นเต้นตลอดเวลาเลย หมอมือเบามากค่ะ เจ็บแค่ตอนฉีดยาชาเท่านั้นเอง แล้วก็ที่เหลือก็คือหนูไม่รู้เรื่องอะไรแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็แบบรู้สึกว่าโอเคขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้ ยังไงเดี๋ยวมาดูกันว่าจมูกเราจะเป็นยังไงต่อนะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ แล้วก็จะมีรอยช้ำตรงนี้นิดนึงแค่ใต้ตาสองฝั่งค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือไม่ปวดเลยเนี่ยค่ะทุกคน นี่ก็วันที่สองแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นจมูกแท่งแรกในชีวิตเลยค่ะ ก็ไปถอดเฝือกมาเรียบร้อยแล้วเนาะ วิธีการประคบค่ะ ก็จะดูแลตัวเองโดยการนอนหมอนสุมมา ห้าถึงเจ็ด วัน แล้วก็จะประคบเย็นเนี่ยค่ะ หนึ่งถึงสอง วันแรกเนาะ แล้วที่เหลือก็จะประคบอุ่นค่ะ ก็จะประคบตรงบริเวณตรงช่วงนี้นะคะ แล้วก็หน้าผากตรงนี้ค่ะ มันจะลดการช้ำได้เยอะเลยค่ะทุกคน แล้วก็ดื่มน้ำฟักทองหรือน้ำมะพร้าวก็ได้ค่ะ ก็ช่วยลดในอาการการบวมได้ด้วย ก็สังเกตได้ว่าหัวตาตรงนี้ค่ะ ทุกคนสามารถแบบว่ามองได้ชัดเจนมากขึ้น คือเมื่อวานเนี่ยตรงหัวตาเนี่ยมองไม่ค่อยชัดเลย จะเห็น slope ของจมูกได้ชัดกว่าเมื่อวานแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ ก็หลักๆนะคะก็คืออาหารที่ห้ามรับประทานระหว่างช่วงพักฟื้นนะคะ ก็จะมีอาหารที่เป็นรสเผ็ด อาหารรสจัด อาหารทะเล อาหารซีฟู้ดอะไรพวกนี้อาหารหมักดองอะค่ะ ก็คือห้ามทานแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ตัวที่จะช่วยในการลดบวมนะคะ ของหน้าก็จะเป็นตัวเนี้ยค่ะเซอร์จี้เลย แบบนี้ลดการอักเสบบวมช้ำค่ะ แล้วก็จะมีวิตามินเนี่ยที่ช่วยฟื้นฟูสมานแผลทำให้แผลเนี่ยหายไวมากขึ้น แล้วก็ลดอาการบวมของแผลด้วย แผลจะได้หายไว ทานแค่ตอนเช้าวันละแค่สองเม็ดเท่านั้นเองค่ะ ก็จะมาอัปเดตอาการวันที่ห้านะคะ ก็จะมีรอยช้ำๆตรงใต้ตาเล็กๆนะคะ แล้วก็มีรอยเหลืองๆนะคะที่ขึ้นมา ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะดีขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ แล้วก็จะเห็นทรงจมูกชัดเจนขึ้นค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะยุบลงไปอีกเนาะ วันที่เจ็ดแล้วนะคะ รอยต่างๆก็ค่อยๆลดลงเนาะ ตอนนี้ก็จะเห็นโครงจมูกชัดขึ้นค่ะ นี่ด้านข้างค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็ สิบสี่ วันแล้วนะคะ ที่ทำจมูกมาเนาะ ตอนนี้ก็คือยุบเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามีเขียวๆเล็กน้อยใต้ตาค่ะ แต่ว่าสามารถแต่งหน้าออกจากบ้านได้แล้วค่ะทุกคน นี่เลย ด้านข้างนะคะ หวานมากทุกคนดูดิ มีปลายมนๆตรงนี้ด้วย แล้วข้างบนก็โอเคเลยเข้ากับหน้าพอดีเลย ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เสริมจมูกครบ สามสิบ วันแล้วนะคะ ก็อาการตอนที่ผ่าตัดนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบสอง วันเนี่ย จมูกก็ยุบแล้ว แต่จะเหลือแค่รอยเขียวๆตรงใต้ตาค่ะ ตอนนี้ก็ครบ สามสิบ วัน จมูกดูเป็นธรรมชาติมากๆเลย ก็สังเกตได้ว่าตรงนี้ค่ะ จะเป็นปลายจมูกก็คือพุ่งมาก แล้วก็มีสันจมูกแล้ว ดูเป็นธรรมชาติสุดๆเลย นี่ ก็คือตอนนี้ สามสิบ วันสามารถใช้ชีวิตแบบปกติได้เลย ไม่มีอาการปวดอะไรแล้ว แค่มีแบบตึงๆแผลนิดหน่อยค่ะ